สวัสดีครับ สมายไทเหล็กเวทีกทมนะฮะ วันนี้ก็มารีวิวเหมือนเดิมนะฮะ เป็นเวที รุ่นนี้เป็นแบบไร้คานนะครับ ขนาดก็จะเป็นตัว ขนาดพื้นก็เป็น 12 แผ่นนะครับ ลูกค้าสั่งเอาไว้ว่าอยากจะเป็น ตรงกลางมีเป็นชั้นที่ 2 นะครับ เป็น 2 แผ่นนะฮะ เอาไว้วางพวกกลองนะฮะ มือกลองนะครับ มือกลองก็กินพื้นที่ไป 2 แผ่นนะฮะ คนเดียว ส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็นพวกมือเบสมือกีตาร์ก็ว่ากันไปนะฮะ โซนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพวกแดนเซอร์นักร้อง ตัวนี้จะสูงอยู่ที่ 1 เมตรนะฮะ ลูกค้าแถวนนทบุรีนะครับ ที่สั่งเอาไว้ ก็วันนี้ก็จะเข้ามารับของนะครับ ก็ทดลองประกอบติดตั้ง เทสประกอบก่อนนะฮะ เผื่อมันมีปัญหาอะไร ถ้ามีปัญหาก็จะได้แก้ไข เผื่อลูกค้าไปใช้งานก็ จะได้ไม่ต้องมีปัญหานะครับ ส่วนตัวนี้จะสูงอยู่ที่ 20 เซนนะฮะ สูงจากพื้นเดิมสเต็ปแรก ก็อยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ถ้าใส่ขาปรับเข้าไปอีกนิดนึงก็ จะมีความสูงเพิ่มไปอีกนิดนึง ก็จะมีขาปรับแถมให้นะฮะตัวนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เวที 2 ชั้นนะครับ ที่ลูกค้าสั่งเอาไว้นะฮะ ก็ออกมาค่อนข้างสวยนะครับ พื้นที่ 12 แผ่นนะฮะ ขนาดพื้นที่ 12 แผ่น นะครับ สมายไทเหล็กเวทีกทมนะฮะ ถ้ายังไงก็ ติดต่อทักโทรคุยสอบถามกันนะครับ ถ้าชอบเป็นเวทีรุ่นนี้ หรือจะเป็นรุ่น ST นะฮะ 244 หรือจะเป็น ST 122 นะครับ ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่พอได้นะฮะ เล่นสดก็พอได้ นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นสเต็ป 2นะฮะ ก็จะมีบันไดแถมไป 1 อันนะฮะ ก็ เป็นบันได 5 ขั้นนะครับ สมายไทเหล็กเวทีกทมนะฮะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ